อ่ะชน แต่ว่าไม่มีคนอกหักก็ไม่ค่อยน่ามีคนอิน ไม่มีแฟน โอเคเพลงต่อไปนะคะ โอเคเดี๋ยวอันนี้จะให้ทุกคนลองเยอะๆ มีใครแบบในที่นี้เคยตกอยู่ใน สถานะแบบที่ปรึกษาไหมคะ ยกมือดิยกมือโอ้ยจริงเหรอ เราเรื่องมันจบยังไงเวลาเราเป็นที่ปรึกษา ฮะ ก็ให้คำปรึกษา เราได้อะไรไหม เคยลองกับเขามาทีไรทีไรก็จะเป็นแบบที่ฉันเช็ดน้ำตาให้เธอบอกให้เธอทำใจเย็นๆต้องพูดว่าเขาไม่ได้ตั้งใจอาจจะเป็นแค่เรื่องเล็กเพราะในวันพรุ่งนี้เธอและเขาก็คงเข้าใจกัน ทุกครั้งต้องพูดคำเดิมคำเดิมไม่เอาแต่ใจนะให้ทำตัวดีๆคงรักกันไม่ได้อีกนานบอกเธอให้ ใจฉัน น้ำตาเธอ บอกใจตัวเองว่าไม่ช้า ว่าเราต้องไม่ช้าเพราะคนอย่างเรามันเป็นแค่ที่ปรึกษา ให้คำปรึกษาแล้วก็จบกันอยากบอกกับใจและกับเขา มาผิวใจฉันรู้ดีแก่ใจว่าเป็นได้ไงอย่างนั้น เป็นได้ไงอย่างนั้นเป็นแค่ที่ปรึกษา When I get you so to your heart ก็แล้วต้องมีเวลาฟังเรื่องราวยาวๆของเธอ เธอก็ต้องพูดยืนยันออกไปว่าน่าจะปัญหาเขาคงเป็นคนดีเธอและเองคงคิดมากไป ทุกครั้งต้องพูดคำเดิมคำเดิมไม่เอาแต่ใจนะให้ทำตัวดีๆคงรักกันไม่ได้อีกนานบอกเธอให้คิดดีกับเขาใจฉันมันจะละลายก็เพราะน้ำตาเธอ บอกใจตัวเองว่าไม่ช้า ว่าเราต้องไม่ช้าเพราะคนอย่างเรามันเป็นแค่ ให้คำปรึกษาแล้วก็จบกันอยากบอกกับใจและกับเขาแล้วมองกลับมามานิ้วใจฉันรู้ดีแก่ใจว่ามันไม่ง่ายอย่างนั้น มันไม่ง่ายอย่างนั้นเป็นแค่ ใจบอกใจว่าเราต้องไม่ ช้าเพราะคนอย่างเรามัน ถอย แล้วก็จบกันอยากบอกกันไหนก็คือเขาแล้วมองกลับมา หัวใจให้ฉัน มันไม่ง่ายอย่างนั้น มันไม่ง่ายอย่างนั้นเป็นแค่ที่ปรึกษา ให้รอ เฮ้ยสถานะนี้มันมีคนอินเยอะเหรอหรือว่า เออเพลงนี้มันดังอะเนาะ รู้สึกเป็นกอบแล้วเหมือนมีพี่ไมค์มาด้วย มีใครนะคะพี่ลมพร เป็นแฟนคนจนของผม ที่นี้ไม่ โอ้ไปได้ทุกแนวเลย โอเคขอบคุณพี่ไมค์พิรัตน์นะคะ ไม่ใช่พี่ลมพรนะ
มันเป็นเพลงที่อาจารย์เปิดทุกครั้งเวลาผ่านใจเราก็วนอยู่เพลงเนี้ย4 ชั่วโมง
โอเคกลัวจะเลยเวลาแล้วแบบเดี๋ยวเขาจะมาไล่